สวัสดีค่ะพายุพากินบายTITA เป็นเพื่อนดูว่าTITAได้อะไรมาพระเจ้าจอร์จมันยอดมาก บอกเลยว่ามันต้องมี ภาค2อันนี้เป็นทุเรียนชุมพร ทุเรียนชุมพรค่ะเพื่อนๆเอาแกะกันเลยดีกว่านะ เดี๋ยวนะอันนี้ไปวางข้างล่างก่อน แกะทีละ ชิ้น ดู ลูกมันบอกว่า ถ้ามีกินน้ำโคกถ้ามีกินทุเรียน มีห้ามกินน้ำโคก <laughs> ลูกมันจำกับเพื่อนๆวันนั้นกินทุเรียนแล้ว กินน้ำโค้ก มันจะเลอะนี่ไม่ใช่ว่า กินทุเรียนแล้วห้ามกินน้ำโค้กเพราะมันจะทำให้เสียชีวิตอะไรนะมันไม่ใช่นะ มันไม่ใช่เพื่อนๆแต่สิ่งที่มันเกิดขึ้นก็คือมันเรอเอาแก๊สออกมา แล้วแก๊สทุเรียนเพื่อนๆ แก๊สทุเรียนคนที่มันไม่กินอ่ะอุ้ยคนที่ไม่กินน่ะเพื่อนๆ จินตนาการดูแล้วกันว่า เขาจะรู้สึกยังไง แล้วลูกที่ตาสองคน มันไม่กินทุเรียนกันทั้งสองคนมันเหม็น แล้ววันนั้นน่ะที่ตากินทุเรียนแล้วก็กินน้ำโค้ก แล้วก็เรออยู่ในบ้าน ยันห้องน้ำ ทุกอย่าง แล้วลูกมันก็เหม็นกัน ไอ้ทำไมทุเรียนมันสีไม่ค่อยจะ นี่เลย เพื่อนๆเห็นไหม โอเค ความสุขเล็กๆของTITA ลงมือกันเลยค่ะเพื่อนๆไม่ต้องรอ ไม่ต้องพูดอีลาค่าอีลมลงมือกินกันเลย ทุเรียนชุมพรนี่เขาบอกว่า เป็นจังหวัดที่ปลูกทุเรียนเป็น ร่วงปลูกทุเรียนเป็นอันดับ2ของประเทศรองจากจันทบุรี ว่างั้นแหละ อุ้ย เป็นไงวันนี้ทำไมมือไม้อ่อน เพื่อนๆไม่ต้องเป็นห่วงTITAนะ กินเยอะแค่นี้ ไม่เป็นไรTITAไม่เป็นไร จริง เพราะจะกินมาเยอะลองมาเยอะแล้ว พูดก็ว่าบาป อย่าว่าอย่างนั้นอย่างนี้นะ <coughs> กินกับเหล้าTITAก็กินมาแล้ว ไม่ตายนะ ไม่รู้เพราะอะไร ดวงดี แต่เพื่อนๆอย่าทำเป็นตัวอย่างนะคะ มันไม่ใช่ทุกคนที่จะกินเหล้ากับทุเรียนได้ เสียชีวิตมาก็เยอะแล้ว แม้แต่คนท้อง กินแล้วก็ชักตายคาปากก็มี บางทีต่าง ไม่รู้เพราะอะไร แต่ที่ต่างไม่เป็นไร จะกินมากเท่าไหร่ก็ไม่เป็นไร โอ้ยใจ ได้ข่าวอันนั้นไหมเพื่อนๆ ที่ว่าฝรั่งที่หัวหิน พูดถึงเขาได้ไหมเนี่ย ฝรั่งคนหนึ่งเนาะ ที่ โดนผู้หญิงไทยหลอกอ่ะ10 ล้านอ่ะ มันก็ ดวงเขาจะโดนผู้หญิงที่ไม่ดีหลอกนะ ผู้หญิงดีๆก็เยอะเขาไม่เจอเขาดันไปเจอผู้หญิงที่ไม่ดี มันก็เลยทำให้ภาพรวมมันเสียหาย ผู้ชายดีๆ ทุ่มเท take care ก็จะเจอแต่ผู้หญิงที่ หลอก ไม่จริงใจหวังแต่เงิน เห็นเยอะเหมือนกัน แต่เคสของผู้หญิงไทยเราที่แบบว่า ดีๆจริงใจโอ้ย take care ตั้งแต่หัวยันเท้าเท้ายันหัวเนี่ย take care ทุกอย่างก็จะเจอผู้ชายฝรั่งที่ นั่นแหละ ที่แย่ๆ very bad จริงแต่ เราไม่ได้เอาตรงที่ว่าผู้หญิง โดนฝรั่งแย่ๆหลอกหรือว่าทำไม่ดีด้วยเนี่ย มาเผยในสื่อเท่านั้นเอง เยอะเลยที่โดน ฝรั่งไม่ดีอ่ะ ก็ไม่รู้เป็นอะไรผู้หญิงดีๆก็จะโดนแต่ผู้ชายแย่ๆ ไม่ต้องพูดถึงฝรั่งนะกับคนไทยก็เหมือนกันผู้ชายไทย ผู้หญิงดีๆเมียดีๆก็จะดูผัวโดนผัวแย่ๆผัวตบผัวตีผัวซ้อมอ่ะ ผัวไม่ทำมาหากินอะไรเงี้ย มันเหมือนกับอะไรก็ไม่รู้ สงสารเขาเหมือนกันนะเงินเยอะแล้วตัวเขาก็ไม่ใช่ว่าสมประกอบ กะมาว่าจะให้ มีเมียคนไทยดูแลแต่ก็มันก็ไม่ใช่ มาเจอแบบเนี้ยแล้วก็ทำให้เขาเข็ดขยาดที่จะมีเมียคนไทยทำให้เขาระวังมากขึ้นพอผู้หญิงดีๆเข้ามาก็กลายเป็นว่าเขาระแวงระวัง ขี้เหนียวไปอย่างนั้นนะ ผู้หญิงคนต่อไปก็สวยไป ทุ่มเทแค่ไหนก็ ฝรั่งเขาก็จะระวังตัวแล้วทีเนี้ย แล้วผู้หญิงที่ต้มตุ๋นหลอกลวงแบบเขาก็จะหลอกไปทุกๆคนนั่นแหละไม่มีจริงใจกับใครหรอก เหมือนเป็นอะดรีนาลีนเหมือนเป็นเขาเรียกอะไรฮอร์โมนในตัวเขาที่เขาต้องหลอกต้องต้ม กรรมใครกรรมมันนะเพื่อนๆ เราทำตัวเราให้ดีที่สุดก็พอ ยังไงความดีก็ต้องชนะ ความชั่ว ทำไปเถอะ ผู้หญิงไทยก็อย่าโง่ให้เขาหลอกนะ เนาะ เรามาฟินกับ ทุเรียนเราดีกว่า พูดแต่เรื่องซีเรียส เรากำลังอยู่กับความสุขของเรานะ ความสุขของTITA TITAก็มีแฟนฝรั่ง คนสวิตเซอร์แลนด์ แล้วก็ อายุเท่าไหร่รู้ไหม71 72ปีนี้แหละ71 71กว่าจะเจอคนที่ดี เราก็ผ่านเหี้ยมาเป็นอุ้ยพูดไม่เพราะโทษทีโทษที เราก็ผ่านที่แย่ๆมา ไม่มีใครแบบวาสนาเลิศเลอ perfect มาหรอกเพื่อนๆ ความแย่ของเราที่เราผ่านมาความ มันทำให้เราแข็งแกร่ง จริง สุดท้ายนะเพื่อนๆ ทุกอย่างก็แพ้ความดี ทำดีเข้าไว้ทั้งต่อหน้าและลับหลัง เหลือ2
Oh no!
ผู้หญิงไทยที่มาหาแฟนฝรั่งทุกคนก็อยากมีชีวิตที่ดีขึ้นนะ แต่บางทีก็เจอฝรั่งที่แย่ๆเยอะด้านที่แย่เยอะมากเพื่อนๆ ไม่ใช่ว่ามีผัวฝรั่งที่จะดีทุกคน แล้ววัฒนธรรมความคิด ทุกอย่าง แตกต่างกันอ่ะ เพื่อนๆจะต้องมานั่งปรับ แม้แต่การพูด การคิดการอ่านการนอนทุกอย่างคือวัฒนธรรมของเขาความคิดของเขาแตกต่างกับเราหมดทุกอย่างเลย พ่อแม่เราสอนมาแบบนี้ แต่พ่อแม่ฝรั่งเขาสอนมาอีกแบบนึง กว่าที่จะปรับจูนให้มันเข้ากันไม่ใช่เรื่องง่ายเลย เพื่อนๆลิซ่าอิ่มแล้วล่ะ กินนะ เก็บไว้นะ ก่อนที่จะปรับจูนให้มันเข้ากันต้องใช้เวลา ศึกษาเรียนรู้กัน ยอมรับได้ไหม ปี 2 ปี 3 ปี ไม่รู้จะเหลือไปทำไมเนาะ เอาให้หมดไปเลย นี่สามตัดแล้วนะเนี่ย คลิปนี้ต้องยาวแน่เลย หมดจริงๆ
Wow.
โอเคค่ะเพื่อนๆ หมดแล้ว พบกันใหม่คลิปหน้า พาอยู่ไปกินบายที่ตา อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้TITAด้วยนะคะ สำหรับคลิปนี้ บ๊ายบาย